หัวขวานเซจำพรเนี่ยประมาณสาม สามพันล้านพี่น้อง อ่านะอ่าสามพันล้าน ปีแล้วนี่ไปได้เงินสองร้อยหกสิบปลายล้าน อ่าเขาหน่อยไปสี่คืนนะ เออไปปฏิบัติกิจอยู่หันสี่สี่สี่มื้อว่าสั้นเถอะ เออปีนี้เขาขอหนึ่งเดือน <laughs> เออเมื่อวานนี่พี่น้องชาวบ้านดงในเมืองอุทุมพร เออสิจัดงานฉลองพระธาตุพนมน้อย อยู่บ้านดงในหรือบ้านดงทานี่แหละเพราะนั่นก็บทนัดปานใด เออมีญาทานสี่องค์พ่อออกแม่ออกเต็มรถหุ่นใด <laughs> มาปรึกษาหารือก็อยากได้เนี่ยพอพระขาวนี่ไปปฏิบัติกิจทางศาสนาธรรมอยู่บ้าน เออดงใน ในมอมอนี่แหละพร้อมกับองค์พระธาตุพนมองค์ใหญ่จัดงานนั้น ก็คิดว่าคือสิไปให้เพิ่นได้อยู่นะ <laughs> อ๋อมาแบบนี้ล่ะ เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ทางพระพุทธศาสนาถวายดวงชีวาเออดวงชีวันแด่พุทธศาสนา เขาน้อยก็เป็นพุทธมามกะคนหนึ่งละที่ได้ศรัทธาในพุทธศาสนาตั้งแต่เกิด เนาะใหญ่อยู่ในวัดว่าสั้นดอกไปใหญ่อยู่ในก้นบาท <laughs> เออนะใหญ่อยู่ในก้นบาทว่าสั้นเถาะเว่าคำนี้แหละนะ